วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เราจะมาพูดเรื่องธรรมะกันค่ะ คือมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ request มาให้เปิ้ลคุยเรื่องธรรมะนะคะ ในมุมมองของเปิ้ลนะคะ นี้เปิ้ลก็พยายามจะอัดคลิปหลายครั้งแล้วนะคะ ตอนแรกแบบว่าวันนี้ดูงดงามเป็นพิเศษนะคะ ว่าจะอัดเรื่องความสวยงามนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็ไม่สามารถอัดได้ค่ะ จนต้องเปลี่ยนหัวข้อแล้วก็ <laughs> ในที่สุดอัดวิดีโอได้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ พูดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในมุมมองของเปิ้ลนะคะ เรื่องหัวข้อนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ถามมานะคะ มาตอบมาตอบคำถามในมุมมองเปิ้ลให้แล้วนะคะ ธรรมะนะคะ ในมุมมองของเปิ้ลก็คือธรรมชาติค่ะ ธรรมชาตินี่ก็สำหรับเปิ้ลเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีธรรมชาติก็จะมีธาตุที่ตามที่อย่างเปิ้ลเคยดูหนังเรื่อง Fifth Element นะคะ จะมีดินน้ำลมไฟแล้วก็การรับรู้นะคะ <laughs> มีห้า ห้าอย่างค่ะ นอกจากดินน้ำลมไฟแล้วก็มีการรับรู้ด้วยนะคะ แล้วก็การรับรู้เนี่ยมันจะเหมือนกับสำหรับเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหว มีการแปรเปลี่ยนเนี่ย จะมีการรับรู้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดทุกอย่างนิ่งสนิทก็จะไม่เกิดการรับรู้ได้ในมุมมองเปิ้ลไม่มีความต่างอะไรนะคะ แล้วก็เวลาก็จะหยุดนิ่ง อันนี้คือตามความเข้าใจของเปิ้ลนะคะ ธรรมะของเปิ้ล เปิ้ลเข้าใจว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องของอ่าการทำความเข้าใจความเป็นจริงตามธรรมชาติว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่เปิ้ลเข้าใจ เปิ้ลก็เข้าใจว่าเป็นดินน้ำลมไฟ การรับรู้ แล้วก็เข้าใจว่าอ่าทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะประกอบไปด้วยธาตุทั้งห้านะคะ ในลักษณะที่อาจจะอัตราส่วนแตกต่างกัน แล้วก็เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกันนะคะ เป็นสนามพลังงาน แล้วก็เป็นมีการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดขึ้นความถี่ขึ้น ทุกอย่างก็จะเชื่อมโยงกันในลักษณะของสนามพลังงานค่ะ แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีมีไม่ว่าเราจะทำอะไร หรือเราจะเคลื่อนไหวอย่างไร หรือเราจะหยุดนิ่งเนี่ย มันจะส่งผล ต่อ สนามพลังงาน ได้ส่งผลต่อรอบๆตัวเราได้ทีนี้ธรรมะในมุมมองของเปิ้ลก็เลยเป็นเรื่องของอ่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องของคลื่นความถี่เป็นเรื่องของการรับรู้อ่า การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะซึ่งทำให้เกิดเวลา ค่ะ ถ้าทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเปิ้ลก็เข้าใจว่าเวลาก็จะไม่มีด้วยนะคะ <laughs> ก็ อันนี้เป็น <laughs> ฝากไว้ขอตอบเท่านี้ก่อนนะคะถ้ามากกว่านี้ตอบไปก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า เพื่อนจะได้รับประโยชน์ในเชิงไหนนะคะอันนี้มันเป็นแค่มุมมองของเปิ้ลแล้วก็ความเข้าใจของเปิ้ลที่เปิ้ลสัมผัสแบบนั้นแล้วก็รับรู้แบบนี้มาค่ะ ก็ประมวลผลได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ ขยัน ศึกษาสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือว่าอาจจะรับรู้ด้วยใจที่เป็นสมาธิอะไรนะคะก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะเปิ้ลก็ยินดีอยากทราบมุมมองของเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ โอเคยังไงก็ ถ้าชอบนะคะติดตามเปิ้ลก็กดติดตามกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์มานะคะเผื่อเปิ้ลจะได้มีหัวข้อสำหรับคุยกับเพื่อนๆนะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะในคราวถัดไปค่ะวันนี้ก็เท่านี้กันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีบ๊ายบาย